ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ คุณครูผู้สอนคุณครูนงเยาว์ม่วงอ่ำนะคะ เคยเจอกันแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ นักเรียนมาดูนะคะ ตัวชี้วัด อธิบายความหมายความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์อย่างง่ายๆนะคะ สาระสำคัญการกำหนดหัวข้อรวบรวมข้อมูลตรวจสอบข้อมูลตามลำดับข้อมูลและนำเสนอข้อมูลตามลำดับขั้นตอนนะคะ ช่วยเราได้ข้อมูลบริษัทอย่างถูกต้องเที่ยงตรงสมบูรณ์และน่าเชื่อถือค่ะ การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ หนึ่ง การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไทยโดยวิธีการทางประวัติศาสตร์นะเราจะศึกษายังไง อีกหัวข้อหนึ่งก็คือหลักฐานที่ใช้ ศึกษาเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไทยสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ในช่วงนี้เราจะมาเรียนว่าการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยโดยวิธีการทางประวัติศาสตร์ค่ะ การศึกษาประวัติศาสตร์ไทย เป็นการศึกษาเหตุการณ์ในอดีตสามารถศึกษาได้โดยใช้วิธีทางทางประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นกระบวนการที่นักประวัติศาสตร์ใช้ในการศึกษาค้นคว้าหรือเรียบเรียงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ จากหนังหลักฐานต่างๆเพื่อให้สามารถเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้นะคะ การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ การศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์มีห้าขั้นตอนดังนี้ค่ะ อันนี้คือแผนภาพความคิดเรียงลำดับนะคะตั้งแต่ขั้นที่ ขั้นที่หนึ่งการกำหนดหัวข้อที่จะศึกษาสองขั้นรวบรวมข้อมูลและหลักฐาน สามการศึกษา ตรวจสอบข้อมูลและหลักฐานสี่การสรุปข้อมูลห้า การนำเสนอข้อมูลค่ะ เรียนลองดูนะคะทบทวนครบขั้นตอนนะขั้นตอนที่หนึ่งเลยค่ะ การกำหนดหัวข้อที่จะศึกษาคือการกำหนดคำถามอันนี้ หรือหัวข้อเรื่องที่สนใจที่ต้องการศึกษาค้นคว้าหาคำตอบเช่นความเป็นมาของจังหวัดเชียงใหม่ เครื่องแต่งกายของคนในสมัยรัตนโกสินทร์ วันสำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และความเป็นมาของชาติไทย ขั้นที่สอง การรวบรวมข้อมูลคือเมื่อกำหนดคำถามหรือหัวข้อที่ศึกษาและขั้นตอนต่อไปคือการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ เรื่องที่ศึกษาหลักฐานประเภทต่างๆทั้งหลักฐานชั้นต้นและชั้นรองและประเภทลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ ขั้นที่สาม การตรวจสอบข้อมูลและหลักฐานคือการประเมินความน่าเชื่อถือและความถูกต้องของข้อมูลและหลักฐานที่รวบรวมได้ว่า มีความน่าเชื่อถือหรือไม่เช่นหนังสือที่นำมาเป็นข้อมูลในการศึกษาทางประวัติศาสตร์เป็นหลักฐานประเภทใดหลักฐานที่ได้มานั้นขัดแย้งกับข้อเท็จจริงหรือไม่ ผู้เขียนเชื่อถือได้หรือไม่มีความเป็นกลางหรือนำความคิดเห็นของตนมาเขียน การสรุปความรู้ หรือเรียบเรียงข้อมูลการนำผ่าน การตรวจสอบมานำถึงเนื้อหา เนื้อหานั้นมีเรื่องราวที่อย่างไรมีบุคคลที่ไม่มีปัจจัยที่เกี่ยวก่อให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นอย่างไร นำความรู้ที่ได้มาสรุปเรียงลำดับเหตุการณ์ค่ะ ขั้นที่ห้า นะ นำเสนอข้อมูลเรื่องราวที่ได้มาเรียบเรียงเพื่อรูปต่างๆเช่นการเรียงความการเล่าเรื่องจากนิทรรศการนะคะ โดยการนำเสนอความคิดเห็นอย่างเป็นเหตุผล เป็นหลักฐานอันอิงเชื่อถือได้และนำเสนอด้วยความเป็นกลางค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมคำถามชวนคิดนะคะนักเรียนเคยเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ในยุคใดมาแล้ว นักเรียนสนใจประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเรื่องใด ไปนะคะ ถ้าต้องการทราบประวัติศาสตร์ไทยหรือประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนักเรียนจะศึกษาด้วยวิธีใด ถ้านักเรียนต้องการศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ สามารถศึกษาได้จากแหล่งใดบ้างนะคะ ดูเป็นความรู้นะคะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ใดบ้างที่เป็นลายลักษณ์อักษร ศิลาจารึก พงศาวดาร จารึก หลักฐานทางประวัติศาสตร์ใดบ้างที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานทางประวัติศาสตร์ใดบ้างที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นี่คือตัวอย่างคำตอบนะคะ การศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ไทยสามารถศึกษาได้จากแหล่งข้อมูลใด ต่อไปจะให้นักเรียนจัดกลุ่มหลักฐานต่อไปนี้นะคะ มีอยู่แปดข้อค่ะ จะไปจัดยังไงคะ แยกเป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะแยกได้ดังนี้นะคะ การศึกษาประวัติศาสตร์มีความสำคัญอย่างไร ข้อนี้นะคะ ตอบไงนะ ทำได้ได้ความรู้ เป็นไปงานนะคะขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ คำชี้แจงประวัติศาสตร์คืออะไร ขั้นตอนทางประวัติศาสตร์มีห้าขั้นตอน ลองดูนะคะแล้วก็ที่นักเรียนรับความรู้ไปนักเรียนลองทำใบงานใบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดู อันนี้เป็นการบ้านนะคะ ทบทวนนะคะนักเรียน ไม่ยากค่ะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะนักเรียนจะได้รับความรู้ จากการเรียนในวันนี้ นะคะ